นอน นอนได้แล้วลูก กลางคืนก็เล่น กลางวันก็เล่น ดูพี่ๆก็นอนแล้วนะ นี่ตัวนี้ขนสวยเนี่ย ขนฟูเนี่ย ตัวนี้ขนฟูมาก เล่นกับแม่เหรอลูก จับมือหน่อย จับมือ จับมือหน่อย จับมือหน่อยค่ะ ต้องทำความคุ้นเคยกับเขา ขี้เล่นใช่ไหมกลางคืนเนี่ยนะ กลางคืนไม่นอน ส่วนมากแมวก็จะนอนกลางวันใช่ไหม ทีนี้ไอ้พวกเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่นอนนะ ดูดิ ดูดิ ไปนอนเลยนะ ไปนอนเลยนะ แม่ตีเด็กนะ แม่ตีเด็กให้หยัง ตีเด็กน้อยได้ไหม แม่ตีเด็กน้อยได้ไหมคะ บ้านแมวดำ แมวสีต่าง <coughs> เหลือแค่สองตัวนะ แมวลาย ว่าแมวลายเพิ่งจะเสียไป เพิ่งจะตายไปเมื่อ2 วันที่แล้ว 3 วันที่แล้วเนาะ จากหลายๆตัวนะเนาะ ตายทุกปี ปีละสองตัว ปีนี้ก็สูญเสียไปสองตัว แมวไปตัวหนึ่ง หมาไปตัวหนึ่ง เป็นการสูญเสียของบ้านเราเนาะ เศร้าโศกเสียใจ แล้วแต่คิดถึง เนี่ย แม่ดวงใจแม่น่ะเนี่ยลูก เราก็ ให้เขาเกิดมาในบ้านเราแล้วเราต้องดูแลเขา ขนาดเขาไม่ได้อยู่ในบ้านเรา เรายังไปเก็บเขามาเลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นไม่ให้ใครเลี้ยงนะ จะอยู่ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ ไม่เอาให้ใครเลี้ยงทั้งสิ้น เขาก็จะอยู่บ้านหลังนี้กับแม่ ใช่ไหมลูก อยู่กันด้วยกันตลอดไปเนาะ นะลูกเนาะ ใช่ไหมคะ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ไม่ได้พาจอดออกบ้าน เอา ดูฟันที่ลูกโชว์ให้แม่ดูฟันเด้อฟันนิดเดียวเอง เนาะฟันนิดเดียวเองแม่ แล้วก็น่ารัก ก็พอได้ยิ้มนะพ่อไปทำงานเหนื่อยๆมาก็มาเห็นแมว แมวน้อยเขาเล่นกับแมวน้อยเขา เขารักแมวเอ้า หนึ่ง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 ฟัน นิดเดียวเองลูก เล่นกับหลานน้อย เพราะบ้านเราไม่มีเด็กนะเรา อยู่กับสัตว์เลี้ยง จำนวนมาก ก็เลี้ยงกันไปเอ้าอร่อยไหมมือแม่อร่อยไหมคะ เค็มไหม เค็มไหมมือแม่ อาเค็มไหมคะอาเค็มไหมคะ ต้องดูแลกันไปเนาะนะลูกเนาะ ไปเกาข้างงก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 ใครเนี่ย ใกล้ตูดแม่นี่กี่คนโอ้3-4 คนเลยเหรอ5 คนเลย5 ตัวเลยนี่เด็กน้อยนี่ นอนได้นี่ หน้าขาวๆเอ้า หน้าขาวๆนี่นอนได้เหรอลูก มาเล่นกันสิดูสิมีเอามือไปแตะเขาด้วย เอามือแตะมาเล่นกันไหมเอามาเล่นกับแม่นี่ เพื่อนเขาจะนอนแล้วหนูไม่นอนนะลูก แมวดำหนึ่ง แมวดำน้อย บ้านแมวดำ บ้านเรามีแต่แมวดำจริงๆนะเกือบ20 ตัวเนี่ย 10 กว่าตัว10 กว่าตัว มีขนาดจิ๋วนี่ นี่ขนาดจิ๋วเพิ่งคลอดนี่ เบบีน้อยนี่ อ้าว เบบี เบบีน้อย เมียวเมียวเมียวน้อย กัดแม่ทำไมเนี่ย แล้วก็มีรุ่นอนุบาล นี่ แล้วก็เป็นรุ่นหนุ่มสาว รุ่นหนุ่มสาวมีสองตัว แล้วก็รุ่นเต็มวัย ขนาดประมาณปีหนึ่ง 9 เดือน 10 เดือน 11 จะปีหนึ่งแล้วสองตัว แล้วก็รุ่นแก่ สีดำหนึ่งตัว แล้วก็สีลายอีกหนึ่งตัว รุ่นเด็กๆเกิดใหม่นี่ห้าตัว แล้วก็รุ่นแม่เขาอีกสองตัว โอ้ย ดูสาวสวยที่ไหน ไอ้ดูสาวสวยที่ไหน ดูแบมบูสาวสวยนี่ แบมบู หนูก็ชอบเล่นจังเลยนะ เลี้ยงแล้วก็รักเนาะ เกิดมาแล้วก็ไม่ให้ใครเอาไปเลี้ยงหรอก เราเลี้ยงเองเรา ไหวไม่ไหวก็ต้องอยู่ด้วยกัน เราก็เลี้ยงให้ดีที่สุดใช่ไหมลูกเนาะ ไม่ต้องเลี้ยงเลิศเลอ แต่ว่าเราก็เลี้ยง <coughs> มีความสุขของเราอะเนาะ อยู่ด้วยกัน เราไม่พรากลูกพรากแม่เขาไปจากกัน นะลูกเนาะ อะ ดึงดึงดึง ดึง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  โอ้ย เล็บยาวเลยวะ เล็บยาวแล้วปวด